ชาวราศีสิงห์ฮะดวงการงานครับในช่วงเดือนเมษายนนะฮะถือว่าเป็นเดือนที่มีการสลับปรับเปลี่ยนในเรื่องของการงานครับบางทีอาจจะเป็นเรื่องของคนบางคนนะฮะเปลี่ยนงานนะครับ ชาวราศีสิงห์ ต้องบอกว่ามันเป็นช่วงการตัดสินใจเดือนแห่งการที่เราจะคิดว่า รับจ็อบพิเศษดีไหมหาช่องทางการเงินพิเศษอย่างไร หรือว่างานที่ทำอยู่นะฮะมันมั่นคงมากน้อยแค่ไหนมันจะมีความลังเลนะฮะเนี่ยเดือนนั้นนะครับลังเลเอ๊ยยังไงดีจะยังไงไปต่อหรือพอแค่นี้ดีอะไรนะครับคือใดๆก็ตามนะให้รู้ว่ายังคงอยู่ได้นะครับเพียงแต่ว่าช่วงเดือนนี้คุณจะถูกใช้งานบ่อยนะฮะแล้วก็จะโดนเรียกว่าใครที่แบบเดือดร้อนนะครับมีปัญหาเรื่องงานมีปัญหาเรื่อง อะไรก็ตามโยนมาให้เราช่วยนะฮะบางทีปัญหาเรื่องเงินก็ยังมาขอหยิบขอยืมนะครับเนี่ยเป็นเดือนที่คนหลายคนจะนึกถึงคุณนะฮะเขาว่านึกถึงเนี่ยมันก็มีได้หลายแบบครับนึกถึงมีสองแบบนะฮะนึกถึงแบบ เรียกว่าวานให้ช่วยนะครับมีความเดือดร้อนขอให้ช่วยเหลือนะฮะแล้วก็ช่วยได้ก็ช่วยเต็มที่นะครับแต่ว่าอีกแบบหนึ่งคือเรียกว่าผู้ใหญ่เมตตานะฮะให้โอกาสเราใช้งานเราไปทำนู่นสิ่งนู้นสิถึงสิ่งนี้สิเออทำแล้วเราได้เงิน ทำแล้วได้เราได้เครดิตทำแล้วเราได้ผลงานนะครับแปลว่าเนี่ยคุณจะเจอแบบเนี้ยสองแบบในช่วงเดือนนี้นะฮะ ซึ่งผลงานผมมองว่าในช่วงกลุ่มเดือนนี้ คุณต้องระวังปัญหาเรื่องคนนะครับ คนเอาเรื่องกันนะฮะระยะเนี้ยคนจับผิดหรือว่าคนหาเรื่องหรือว่าคนทำงานไม่มีประสิทธิภาพบางทีจะเจอคนที่ฝีมือไม่ค่อยมีนะครับแต่ว่าต้องมาร่วมงานด้วยมันก็กลายเป็นทำงานหลุดตกหล่นผิดพลาดแล้ว เราก็ต้องไปช่วยเหลือดูแลแก้ปัญหาคนเหล่านั้นนะครับนี่ไหมดูยุ่งๆกันนะฮะเรื่องคนนะครับอีกอย่างครับ ช่วงนี้ดาวการงานคือดาวพระศุกร์ เดี๋ยวจะโคจรอยู่ตำแหน่งมรณะนะฮะมันก็จะมีแล้วอยู่คู่กับดาวอีกหลายดวงครับมันหมายถึงเรื่องของ จะมีการเดินทางบ่อยขึ้นพบปะผู้คนมากหน้าหลายตานะครับหรือว่าติดต่องานบ่อยขึ้นแล้วก็ งานเก่ากำลังจะจบลงนะครับสมมุติว่าคุณมีความเครียดกังวลเรื่องงานใดๆก็ตามนะเอาจริงนะเดือนสิงห์เดือนอะไรเดือนเมษายนครับชาวราศีสิงห์นะฮะ ถ้ามีความเครียดกังวลเรื่องงานจะมีตัวช่วยและมีทางแก้ทางออกได้ไวขึ้น ปัญหาจบได้ว่าไงว่ายเรียกว่าง่ายขึ้นแล้วก็ไวขึ้นนะเออแปลว่าข้อดีคือให้คุณถ้าเจอปัญหานะครับคุณลุยสู้ไปเลย ไม่ต้องกลัวนะฮะให้รู้ว่าหนึ่งไอเดียปัญญาเราแก้ปัญหาได้ไวสองมีคนมาช่วยทันเวลาอ่าอันนี้จุดเด่นนะครับดาวอาทิตย์กับดาวพฤหัสอันนี้ดวงเสริมนะฮะช่วงครึ่งเดือนหลัง ดวงจะเด่นกว่าช่วงครึ่งเดือนแรกแปลว่าคุณต้องประคองประคองช่วงครึ่งเดือนแรกก่อนเนาะ อะไรที่มีปัญหามาก็ค่อยๆก็เรียกลูบหน้าปะจมูกไปก่อนนะครับแต่ผลต่างๆที่คุณทำมันจะมาสำเร็จนะครับในช่วงครึ่งเดือนหลัง นั่นทำให้เราบ่งชี้ได้ว่า ผลงานช่วงครึ่งเดือนหลังนะครับเอาจริงๆบางคน อยู่สงกรานต์นะฮะก็โอเคนะหลังสงกรานต์มาผลงานโอเคเลยเหมือนก็ไปกลับไปชาร์จแบตก็ได้แต่ผมมองว่าช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ย ปัญหามันจะมารุมหลายเรื่องนะฮะก็ต้องเรียนตามตรงเพราะว่าจะไม่อยากอวยนะฮะเพราะว่า หนึ่งนะฮะ มีคนใส่ร้ายใส่ความข้อแรกนะฮะข้อที่สองคือระวังเรื่องของงานหมกเม็ดนะครับมันก็จะเกิดช่วงครึ่งเดือนแรกนะฮะข้อสามถูกใช้ไว้วานให้ทำงานยากๆนะครับ คนอื่นทำไม่ได้แต่ เราโดนใช้นะฮะข้อสี่นะฮะงานหลุดตกหล่นเล็กๆน้อยๆนะครับหลุดหลงลืมบ้างถูกเทบ้างแล้วก็ คุยอย่างหนึ่งตกลงอย่างหนึ่งแล้วก็ทำอีกอย่างหนึ่งนะครับแปลว่าอะไรแปลว่าทางแก้คือหนึ่งอย่าประมาทคนนะฮะ ใครที่รับปากกับเราอะไรกับเราไว้อย่าเพิ่งเชื่อต้องให้เห็น หรือว่าต้องให้เรียกว่าชัวร์ก่อนจริงถึงเชื่อนะฮะอย่างที่สองคือ ละเอียดรอบคอบครับละเอียดมากๆนะครับครึ่งเดือนแรกช้าแต่ชัวร์สไตล์การทำงานคือช้าแต่ชัวร์ ไม่ต้องรีบเร่งไม่ต้องรีบร้อน ค่อยๆทำไปแต่เอาแน่นอนไว้ก่อนนะครับแล้วก็ระวังคน แทงข้างหลังเลื่อยขาเก้าอี้นะครับใครที่มีศัตรูที่ทำงาน นี่แหละเขาเหล่านั้นนะครับจะมาเล่นงานหรือว่าเริ่มที่จะออกฤทธิ์ออกเดชฟาดงวงฟาดงาฉะนั้นระวังนะฮะอยู่ห่างๆจากคู่อริหรือพยายามไม่ขัดแย้งหรือไม่ทะเลาะเบาะแว้งนะฮะนี่คือสไตล์การทำงานช่วงครึ่งเดือนแรกนะฮะแต่พอช่วงครึ่งเดือนหลังคุณทำงานเปิดหน้าได้เลยครับ มีอะไรคิดอยากทำทำอยากลุยลุย ปัญหาต่างๆแก้ได้ไวเอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากใครจะได้มี โอกาสใหม่ๆเข้ามานะครับบางทีจะเป็นหัวหน้าผู้ใหญ่ผู้บัญชาหรือว่ารุ่นพี่ลูกพี่จะใช้ไว้วานให้เราทำงานหรือว่าวานให้เราช่วยเหลืองานคุณก็ได้เครดิตแล้วก็ได้ connection นะครับแล้วก็อีกอย่างคือผลงานน่าพอใจไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรก็ตามนะฮะคุณทำงานออฟฟิศเอกสารหรือว่างานประจำคนทำงานเกษตรกรรมหรือว่าบางคนทำงานอะไรก็ตามนะครับผมมองว่าดวงเรื่องผลงานครึ่งเดือนหลังมันเดินหน้าได้ไวกว่าเดิมนะฮะ คุณอาจจะไปจับ ช่องทางการหาเงินพิเศษอะไรได้หรืออาจจะมีใครที่ วานหรือให้ช่วยเหลืออะไรก็ตามแล้วเราก็ทำได้ดีทำได้สำเร็จเราก็ได้เครดิตในสิ่งสิ่งนั้นมานะครับแล้วก็สุดท้ายนะฮะ ผมผมสรุปไปฟังนะฮะ ช่วงเดือนเมษา ครึ่งเดือนแรกคุณประคองไปก่อนนะครับ มันมีอะไรวุ่นวายวุ่นมือหลายเรื่องกันนะฮะแล้วแต่ว่าสไตล์การทำงานหรือว่าตัวเนื้องานเราคืออะไรแต่ให้รู้ว่ามันมีความวุ่นวายพอสมควร เดี๋ยวเราค่อยๆแก้ไปทีเรื่องได้นะฮะแต่พอครึ่งเดือนหลัง มีเรื่องดีๆหลากหลายอย่างมาคุณ speed งานได้ สิ่งที่ติดขัดมันจะราบรื่นขึ้นมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาคว้าไว้มีคนช่วยเหลือนะครับหรือว่ามีเรื่องเดือดร้อนจะมีคนเข้ามาแก้ปัญหาให้นะฮะแล้วก็วิธีหรือว่าผลงานที่เราทำก็ถือว่าประสบความสำเร็จในสิ่งที่เราหวังเรียกว่าคาดหวังและตั้งใจนะครับโอเคนะฮะช่วงนี้ความสุขครับเป็นกำลังใจนะครับลุยสู้กันต่อสวัสดีครับ